สวัสดีครับ ผมดร.ทวีศักดิ์ กฤษเจริญ ประธานสาขาการบริหารจัดการองค์กร หรือ Organization Management ซึ่งเป็นหนึ่งใน Area of Specialization ของหลักสูตร MBA Management ที่บัณฑิตวิทยาลัยการจัดการและนวัตกรรมได้พัฒนาขึ้นมาใหม่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้และพัฒนาทักษะด้านการบริหารจัดการองค์กรสมัยใหม่ ให้แก่ผู้บริหารหรือหัวหน้างานระดับต้น ที่กำลังจะก้าวขึ้นไปสู่ผู้บริหารระดับกลาง หรือผู้บริหารระดับสูง ซึ่งบุคลากรในกลุ่มผู้บริหารนี้ ถือเป็นขุมกำลังสำคัญที่จะช่วยนำพาองค์กรให้พัฒนาไปสู่เป้าหมายตามที่ได้วางเอาไว้ ในปัจจุบันเป็นที่ทราบกันดีว่า ยุคโลกาภิวัตน์ไม่ว่าองค์กรจะอยู่บนพื้นที่ใดในโลก ล้วนมีการติดต่อสื่อสารแบบไร้พรมแดนและเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้การบริหารจัดการองค์กรเป็นไปได้อย่างยากขึ้น ทั้งนี้เพราะมีปัจจัยทั้งภายในและภายนอกต่างรุมเร้า ก่อให้เกิดภาวะการแข่งขันที่สูงขึ้น ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่ท้าทายว่า ไม่ว่าองค์กรจะเป็นองค์กรแบบภาครัฐ หรือองค์กรแบบภาคเอกชน เป็นองค์กรที่แสวงหากำไร หรือองค์กรที่ไม่แสวงหากำไร ต่างจำเป็นที่จะต้องมีแม่ทัพ หรือผู้บริหารระดับกลางหรือระดับสูง ที่จะช่วยขับเคลื่อนนำพาองค์กรมุ่งไปสู่จุดหมายของการบรรลุแผนงานตามกลยุทธ์หรือวิสัยทัศน์ที่ได้วางเอาไว้ แต่ในสภาวะปัจจุบัน องค์กรส่วนใหญ่กลับพบว่าการขับเคลื่อนองค์กรเป็นไปได้อย่างล่าช้า ทั้งนี้เพราะผู้บริหารระดับสูงหรือที่เรียกว่า CEO ถึงแม้ว่าจะมีการวางกลยุทธ์หรือการคาดการณ์การดำเนินธุรกิจที่ดี และเตรียมพร้อมที่จะพัฒนาให้ก้าวทันกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว กลไกที่สำคัญอันหนึ่งที่จะนำไปสู่ความสำเร็จได้นั้น อยู่ที่ผู้บริหารระดับกลางหรือผู้บริหารชั้นต้น ซึ่งส่วนใหญ่ก็ล้วนมีภาระงานที่เยอะอยู่แล้ว และการที่บุคคลเหล่านั้นก้าวขึ้นมาเป็นผู้บริหารได้ ก็ล้วนเกิดมาจากประสบการณ์อันยาวนาน แต่ทั้งนี้อาจจะยังขาดความรู้และทักษะที่จำเป็นในการบริหารงานให้องค์กรไปสู่ผลสำเร็จที่วางเอาไว้ได้ หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตที่จะเน้นสาขาการบริหารจัดการองค์กรนี้ จะเน้นการเตรียมความพร้อมในมิติหลายๆด้านของการบริหารจัดการองค์กรสมัยใหม่ ทั้งที่มาจากมุมมองภายในองค์กรเอง อาทิเช่น มิติด้านการเงิน เศรษฐศาสตร์ ที่จะเตรียมความพร้อมเรื่องการตัดสินใจให้แก่ผู้บริหาร มิติด้านทรัพยากรมนุษย์ ที่จะเน้นในเรื่องของภาวะผู้นำ การสื่อสาร การจัดการสมรรถนะองค์กร และยังมีมิติที่มาจากมุมมองเรื่องของภาวะภายนอกขององค์กร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันในยุคโลกาภิวัตน์ซึ่งจะเน้นเรื่องของการเตรียมความพร้อมให้ผู้บริหาร มีการคิดกลยุทธ์ วางแผนกลยุทธ์ที่ดี และสามารถแปลงกลยุทธ์ไปสู่แนวทางการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพได้ นอกจากนี้ยังมีมิติด้านธรรมาภิบาล และความรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งจะเน้นการเตรียมพร้อมให้ผู้บริหารได้ตระหนักถึงความสำคัญ และเอาใจใส่ในเรื่องของการบริหารจัดการองค์กรแบบโปร่งใสตรวจสอบได้ รวมถึงตระหนักถึงประเด็นที่สำคัญ ซึ่งองค์กรต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสังคมและชุมชน ซึ่งจะเป็นการสร้างการแข่งขันอย่างได้เปรียบและอย่างยั่งยืนในอนาคต บัณฑิตวิทยาลัยการจัดการและนวัตกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี หรือ GMI หวังเป็นอย่างยิ่งว่า หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต ที่เน้นสาขาการบริหารจัดการองค์กรนี้ จะเป็นการเตรียมความพร้อมให้ผู้บริหารระดับต้น ระดับกลาง หรือแม้กระทั่งผู้บริหารในระดับสูง สามารถพัฒนาศักยภาพของตนให้เตรียมพร้อมรองรับสำหรับการแข่งขันที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงในภาวะปัจจุบัน และสอดคล้องเป็นไปในทิศทางเดียวกับการพัฒนาของประเทศ สำหรับท่านที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดของหลักสูตรได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ GMI ครับ